สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้ำฝนดั้มซิ่งนะคะ หลังจากเมื่อคืนไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เราปาร์ตี้กันเล็กๆ <laughs> เพราะว่าถ่ายงานเสร็จก็คือหิวข้าวค่ะ นั่งกินข้าวเสร็จก็แบบสะเบิดแล้ว นู่นค่ะ สภาพเมื่อคืน ตอนนี้ก็สายแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มากินข้าวสวยกัน ข้าวสวย <laughs> โอ้ยข้าวสวย
เขา เขาสวยเขาสวย
ดูตาก็รู้นี่ ดูตาก็รู้นี่นะคะ อาหารเช้าเมนู เราก็จะสั่งเหมือนกันก็จะมีไข่กระทะ อันนี้ไข่กระทะ ก็จะเป็นข้าวผัดหมู ก็จะเป็นไส้กรอก
สั่งน้ำอะไรน้ำส้ม
น้ำส้มคั้น โรยเลย
มันมาขึ้นคือบ่สั่งน้ำส้ม คือสั่งน้ำไวน์
เป็นตา อันหอนๆ <laughs> เปลี่ยนน้ำมูเลย นี่นะคะก็จะเป็นอาหารเช้านู่นก็จะเป็นก๋วยจั๊บ
แต่กล่องเขาแค่นั้นมากิน หม้อไปเอิ้นเอิร์ดเนี่ย
ก๋วยจั๊บอะไร เออแล้ว
เอิร์ดมาเอิร์ด
ตากล้องเราแล้วก็สภาพ
แต่กล่อง
นอนตีได้เมื่อคืน
สีตามมาเลย
ตีเกือบตี 3เนี่ยเนาะ
อืม
เกือบตี 3นะคะทุกคนเมื่อคืนสุดจัด
ตีสองตอนตีสองเมื่อคืนนี้
เอา ส่วนสีนวลอีกเขานี่ไหม อุ้ยตากล้องเอาน้ำส้มมาเสิร์ฟ
งานบักหม้อนะกวน
ตากล้องเอาน้ำส้มมาเสิร์ฟแล้ว
ผมหม้อกวนกากากอยู่
ขอบคุณค่ะ
เล็กเสียบครับ
โอ้ น้ำนางเอก
เออตากล้องตาตูมาแล้ว
ตาตูบ
นั่งชิวจนดึก
ตาตูมยันน้ำท่อม
ตีแล้วตีสามตีสองมา
นี่ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับ บริเวณ ริมน้ำโขงเลยนะครับ วันนี้
สั่งให้เอิร์ดแนวนี้เดี๋ยวไอ้สั่งไหม
แม่นนางเอิร์ดเลยหม้อยับไปอีก เอิร์ดนาง หม้อมึงตรวจไปอีก
พี่ว่าตื่นคือมากินก่อนหมู
เขาเอาไปส่ง
ผมหม้อเตือนมาฟันว่าแปลงสดก็จะบ่ำบ่ำ
โอ้
กินมากก่อนเลย
ก็จับบ่พ่อเห็นใครไปสั่งใครอีก
วันพญานาคขันเหนียวเมื่อคืนนี้
อันนี้ก็รีวิว
อันนี้เทิงบอสคิว
รีวิวอาหารเช้านะครับ เป็นอาหารเช้าบุฟเฟ่ตามสั่งนะครับ คือว่ารวมในค่าบ้าน เนาะ เซตนี้รวมในค่าบ้านนะครับ ก็คือจ่ายค่าบ้านก็มีอาหารเช้าให้ครับ ให้เลือก มีข้าวต้มมีก๋วยจั๊บ ฮอทดอก แล้วก็ไข่กระทะ ข้าวผัดหมูครับ ให้เราเลือกสั่งเอา ก็มีพวกเครื่องดื่มกาแฟน้ำส้ม แล้วก็น้ำอัญชันมะนาวครับ <coughs> ตอนนี้ก็ <laughs> 10 โมง 41 โมงแล้วครับ สวยแล้ว
เขาเที่ยง
ก็ยังเอิ้นว่าข้าวเช้า <laughs> ข้าวสวย เอาเลยเอิดเอาเลย ไข่กระทะ
อร่อยนะคะไข่กระทะคือผู้กินมันขับอะไรเขากินมันเคย
จังพุละอันแล้ว นี่เอิดฮอทดอก
ดีกินซอยคน เอาแตงก่อน
โอ้กินกาแฟแล้วเป็นเออลือเลย ส่งเข็มโหดไหม ตั้งใจบอกหลายนึงเนาะ
ไอเอิร์ดผัก
เอาเลยไอ้ ไอ้ว่า
แตงกวา
ผักใส่กับ
กาแฟแก้วน้อยๆอันไอ้ตักกาแฟใส่บักหลายนึงเข้มมันเนี่ย เข้มจัดเลย กินกาแฟเลยห้อมที่บ่อยากฮอดเขา
นี่เมนูที่แม่
เป็นอย่าง ผมไม่กินผมไม่อยากเลย จำบ้านก่อนดิ
เมื่อยเลยเริ่มเมื่อยหัวใจแล้ว ใจสั่นเลย
อ๋อ
บรรยากาศ บรรยากาศดีระดับหนึ่งแล้วค่ะถือว่าใช้ได้ แซ่บปะ
เมื่อยหัวใจเลยป่ะ
ไม่เจอบ้านเลย
เมื่อย
กินกาแฟนะกูกินกาแฟก่อนกินเขาบ่กินบ่หิวเด้อ
เมื่อย
กาแฟกาแฟ กาแฟส้ม กาแฟ
ตั้งใจบักหลายนึง
กาแฟแท้เลย
อร่อยไหมคะ
อร่อย
คนก็จะนั่งกินข้าว
สูตรเดิม สูตรเดิมไม่เคย
จากไอเบน
ข้างล่างใหม่
เดี๋ยวยั่วจ้า คือก็จะไอ้กินไอ้อะไรเนาะไอ้กินอะไรนะกินนัว
กินไปกับฟังเสียงบรรยากาศครับ รถแมคโครทำงาน <laughs> ปึงปังปึงปังอยู่มัน ส้มแม่น้ำโขงกับเสียงก่อสร้างมวลๆ <laughs> ตุ้มๆต่ำๆนะ
มาแต่ปะในก็เห็นไม่โค้ง
บ่ไหนกินกาแฟก่อนเลย
อ่านแล้วจบ
เมื่อยหัวใจเลยยัง
เอาไปเหยียบกินอะไร
กูอยากได้เข้าห้องน้ำก่อนอยู่
ไม่เข้าใจคือต้องเข้าห้องน้ำ
ปวดท้องนำเลย ก็จะถ่ายรูปเลยบ่ เฮ้ย ฝนเศร้าเลย เมื่อกี้เนี่ยมันลิ่น
ได้
กินข้าวแล้วถ่ายรูปต่อ ถ่ายงานต่อ ว่าหันแฮงฝนตกแฮงยันถ่ายบ่ได้อยู่ ครึ้มครับมื้อนี้ ครึ้ม เมฆหลาย เป็นแต่ฝนตก น้ำส้มคั้นบ่
เอาไป
แซ่บอยู่ น้ำส้มคั้น
เอาฮอทดอกให้ เอาไปกิน
หม้อแล้วรับผิดชอบ รับผิดชอบหม้อมึง
ว่าอิ่มครับพี่
<laughs> รับผิดชอบเด้อ ตากล้อง
บ่รับผิดชอบร่วมกันได้บ่
ช่วยกัน ช่วยกัน วิวมันได้จริงๆ ลุกมามื้อเช้านี่หม้อ เสียงนาฬิกามึงบ่ปลุก
บ่เลย
ฮ้องกากกากนาฬิกาผู้ใดวะ ฝน
นั่นดิ
โอ้ย ฮ้องกากกากแต่ว่าบ่ตื่นได้บัดผู้ตั้งนาฬิกา
แล้วมันเป็นจะสั่งมึงผู้ตั้งบ่ตื่นน่ะ
เออ
ผู้บ่ตั้งบ่ตื่น
ผู้ตั้งบ่ลุก ผู้ลุกบ่ได้ตั้ง
ไม่ค่อยเปิดนาฬิกา เพราะว่าแฮงสิดังเสียงกันอยู่
มื้อเช้า 6 โมงขึ้นไปเบิ่งอันบรรยากาศเทิงๆ เนาะ ทั้งเมฆทั้งครึมๆ
เห็นแล้วบ่บรรยากาศ พี่หมอ
ครึมๆ นั่นแหละ
เห็นแล้วบ่บรรยากาศตอนเช้า
เห็นแล้ว
เว้ากันดิบดีได้เมื่อคืนว่าอัน <laughs> ยามมื้อเช้าเฮาไปชมวิวนะเฮาเทิงๆ เนี่ย
เดี๋ยวเลย
ไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นว่าซั่น
บรรยากาศในสตอรี่ดีเด้
ไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้น
ดีเลยกูแล้วกว่าใช่
ข่อยจะนอนบ่หลับนะ
ผมว่าฮ้องกากๆ อยู่
ว่าสิหาแนวประโยชน์อยู่วะ
คนหยังกันว่าแต่หลับตาลงโกนกากๆ อยู่ พอแต่หลับตาเนาะ บ่พอ 10 วิโกน หมอ ก็เป็นว่าสดใสมาก มาหันกูว่าแม่นฮอดสิจอดใช่ไหม <laughs> มาคอมเมนต์ในแต่สตอรี่ โอ้ย ครับ ก็กินข้าวเสร็จนะครับ ก็จะถ่ายงานอีกช่วงเช้านะครับ ให้เห็นวิวด้านหลังนะครับ เมื่อคืนมันมืดครับ ก็ถ่ายไม่ทันเมื่อคืน มืดก่อน ก็ถ่ายงานเสร็จก็จะเข้าไปในเมืองอุบลต่อนะครับ พาน้ำฝนไปทำฟันนะครับ เปลี่ยนยางฟันหมอนัด แล้วก็ไปสลับยางรถเก๋งนะครับ เลยมาหลายพันโลแล้ว เสร็จงานก็ไปธุระต่อครับวันนี้ ครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ